เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมวันนี้เนี่ยกลับเป็นการรายงานอีกครั้งหนึ่งเรื่องของคดีหุ้น STARK นั่นเองนะคะถือว่าเป็นคดีใหญ่มากนะคะสร้างประวัติศาสตร์สำหรับตลาดหุ้นไทยเพราะว่ามีการตกแต่งบัญชีแล้วก็มีการหลอกผู้เสียหายเป็นทั้งธนาคารรวมถึงผู้ถือหุ้นต่างๆด้วยวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่คุมตัวนายชนินทร์เย็นสุดใจอดีตผู้บริหาร STARK กลับมาถึงไทยแล้วนะคะหลังจากเจ้าตัวหนีไปต่างประเทศนานถึง8เดือนนี่คือภาพเมื่อช่วงเช้าประมาณสัก8โมงค่ะเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ควบคุมตัวนายชนินทร์เย็นสุดใจ อดีตประธานกรรมการบริษัท STARK คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนซึ่งเป็นผู้ต้องหารายสำคัญในคดีหุ้น STARK นะคะนี่คือวินาทีที่คุมตัวมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ หลังจากนั้นค่ะก็พาขึ้นรถนำไปสอบปากคำกันต่อที่ DSI สังเกตดูเนี่ยเจ้าตัวก็มีท่าทีเรียบเฉยนะไม่ได้ตอบคำถามใดๆนะคะ วันนี้เองเนี่ยคุณจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเนี่ยเดินทางมาที่สุวรรณภูมิด้วยตัวเองเลยนะคะและบอกว่าเรื่องนี้นายกสั่งเลยค่ะให้ความสำคัญมากเพราะคดีหุ้น STARK สร้างความเสียหายและผลกระทบกับตลาดหุ้นทั้งรายเล็กและรายใหญ่มูลค่าความเสียหายกว่าหมื่นล้านเลยนะคะเจ้าหน้าที่เองเนี่ยใช้เวลา8เดือนในการล่าตัวนายชนินทร์จนทราบว่าหนีไปที่ดูไบค่ะก็เลยประสานทางการสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จับกุมตัวแล้วก็ส่งตัวกลับมาดำเนินคดีที่ไทย
ครับ
ขณะเดียวกันทนายของนายชนินทร์เนี่ยเปิดเผยแบบนี้ว่าลูก
มาแบบนั้นนะฮะ คุณชนินก็น่าจะ
ความแสดงเจตนาต้องการเข้ามอบตัวเพื่อต่อสู้คดีมานานแล้วนะแต่เนื่องจากถูกคุกคามและกลัวว่าจะถูกลอบทำร้ายค่ะก็เลยตัดสินใจเดินทางออกจากประเทศไทย
โดนเหมือนกันนะฮะ ถึงต้องออกไปอยู่ต่างประเทศ ก็มันกระทันหันนะหลักทรัพย์เรา
แล้วก็ไปหลายประเทศในช่วงที่ผ่านมา
ยังไม่ได้เตรียมแต่เราก็ทำคงทำตามขั้นตอนของศาลทุกอย่างนะฮะ
ล่าสุดเองเนี่ยถูกคุมตัวมาหลังจากนี้ก็จะนำหลักฐานไปต่อสู้คดีในชั้นศาลค่ะ
ระเบียบของศาลมียังไงระเบียบของอัยการมียังไงเราผมทราบก่อนที่แกจะไปเนี่ย แกบอกแกอยู่เมืองไทยไม่ได้ขอหลบตัวสักพักหนึ่ง มันมีการขู่คุกคามเอาชีวิตแกจากที่ไหนผมก็ไม่รู้นะอันนี้ตัวแกน่าจะรู้ดีแต่ผมก็ไม่กล้าถามอะไรมากนะฮะไม่กล้าเรื่องส่วนตัวก็ไม่กล้าถามแต่ผมมาได้ข่าวจากคุณศรัทธาอะไรจันอะไรที่โดนจับไปก่อนแล้วคุณหมูอะ CFO ของ STARK นะฮะ เขาก็ให้การกับว่าเขา ถูกคุกคามเอาชีวิตอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่ที่จริงยังไงผมไม่ทราบแต่ผมที่ผมรู้มาแบบนั้นนะฮะคุณชนินก็น่าจะ โดนเหมือนกันนะ
เรื่องนี้เรื่องใหญ่คุณผู้ชมครับรัฐมนตรียุติธรรมเมื่อตอนบ่าย 2:30 ที่ผ่านมาก็ไปที่ DSI นะครับทางคุณทวีสอดส่องเนี่ยยืนยันว่าการได้ตัวนายชนินทร์ถือว่าเป็นตามขั้นตอนทางกฎหมายทุกประการเดี๋ยวคงจะได้กำกับให้ DSI เนี่ยดูเรื่องนี้อย่างรอบคอบแล้วก็รัดกุมเพราะว่ามันละเอียดอ่อนมันเกี่ยวกับตลาดหุ้นแล้วก็มีผู้เสียหายจำนวนมากเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนในตลาดเงินตลาดทุนของเมืองไทยจะได้ฟื้นกลับคืนมานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะคือสำหรับคดีหุ้น STARK เนี่ยคุณผู้ชมถือว่าเป็นการทุจริตครั้งใหญ่ในลักษณะของการฉ้อโกงบัญชีของบริษัทนะคะ แล้วเป็นคดีที่ผู้บริหารบริษัท STARK Corporation เนี่ยทำการตกแต่งบัญชีงบการเงินตัวเอง เสนอขายหุ้นเพิ่มทุนให้กับสถาบันการเงินให้กับนักลงทุนต่างๆโดยประกาศว่าตัวเองเนี่ยจะไปซื้อบริษัทอีกหนึ่งบริษัท
ครับ ครับ
แต่พอหลังจากระดมทุนได้เสร็จสรรพปั๊บแล้วเนี่ยก็ออกมาบอกว่าดิวล่ม แต่เงินได้เป็นหลักพันล้านไปแล้วนะคะและนอกจากนั้นความผิดปกติอีกอย่างเนี่ยก็คือว่าประเด็นก็คือไปพบว่าไม่สามารถจะส่งงบการเงินได้เนื่องจากคนตรวจสอบบัญชีพบความผิดปกติคือพูดง่ายๆเขาตกแต่งบัญชีค่ะสร้างโปรไฟล์ต่างๆให้บริษัทSTARKเนี่ยดูสวยหรูดูอนาคตรุ่ง
คนก็อยากจะลงทุน
คนก็เข้าไปซื้อหุ้นกันเยอะเลยนะหุ้นเพิ่มทุนคนก็เข้าไปซื้อธนาคารก็เข้าไปซื้อนะคะความเสียหายเนี่ยเยอะมากๆ 14,778 ล้านบาท
ครับ
มีผู้เสียหายมากถึง 4,704 รายเป็นสถาบันการเงินก็มีเป็นนักลงทุนรายย่อยก็มีนะคะตำรวจก็ออกหมายถึง 11 ผู้บริหารนะคะที่เป็นบริษัทSTARKเนี่ยในความผิดฐานฉ้อโกงแล้วก็ฟอกเงินด้วยค่ะ
ครับจับผู้ต้องหาคนสำคัญได้เดี๋ยวว่ากันต่อเรื่องของคดีนะครับ